เนาะ กลับมาว่าสินอนจักหน่อยครับ เพิ่นมานอนก่อนแล้วเลยบ่ได้นอนเลยบาดนี้ว่าสินอนอู่ไม้ไผ่พุ่นน่ะ อู่ไม้ไผ่กับอู่ไม้ไผ่ นอนได้ทั้งหมาทั้งคนครับ แต่ว่ามื้อนี้มาช้าโพดเพิ่นนอนก่อนล่ะ อุ๊ย เออแกงหางดิกดิก อะบ่ได้นอนก็สิกวยเจ้าแล้วเนาะอุ้ยเนาะ เออนอนนอนนอนสิกวยเออโอ้ โธ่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  สบายปานหมา พุ่นน่ะ อู่ไม้ไผ่ครับสั่งเฮ็ดพิเศษครับ หน้าที่ของเพิ่นนอนกลางคืนครับ กลางเว็นข้อยจั่งได้นอนครับ อูอีเอ้ยอูอีหมาพูดได้ เอ้าจะกวยให้อึบอืม ม่วนอีหลี